เหรียญสร้างชาติ เอางี้ก่อนเหรียญเนี้ย เจ้าของบอกหลวงพ่อเดิมจาน พ่อเดิม ไปเสกเหรียญสร้างชาติได้ไหมนะ เนี่ยอันเนี้ย เขาบอก นะเหรียญพ่อเดิมเสก เขาบอกเนี่ยพ่อเดิมจาน อันนี้จานนะโมพุทธายะจานเดียวกับที่จานใต้ รูปหล่อ แล้วก็ลง อักขระ อีกเต็ม นะ ซึ่งไม่ได้แปลกอะไรครับถ้า หลวงพ่อเดิม นะ จะได้เหรียญสร้างชาติไปเสกหรือมาเสกเหรียญสร้างชาติปีสองสี่แปด สอง นะครับ คือต้องบอกครับว่าพระเครื่องที่ใช้เนี่ย คุณลองใช้ไปเถอะครับแล้วขอให้คุณศรัทธาจริงๆ ถ้าระหว่างที่คุณแขวนนะคุณยังไม่เชื่อในศรัทธาของพระในคอคุณนะ ท่านจะช่วยคุณยังไงอะ มันเหมือนไม่ต้องเป็นพระหรอกครับมันเหมือนคุณบอกมาให้ให้ผมช่วยเนี่ย ผมบอกแล้วคุณไม่ทำตามอ่ะคุณไม่เชื่อ ในคนที่คุณไปขอให้ช่วยอ่ะ แล้วมันจะเกิดประโยชน์ได้อย่างไร มันต้องเริ่มจากเราต้องศรัทธาก่อนครับ นะอ่ะนี่เห็นไหมเหรียญสร้างชาติ นี่อันนี้มีจาน ผมเคยมีจานนะที่บอกเพราะผินโพกุจานเนี่ย ก็ไม่ใช่ รอยจาน นะพุทธซ้อนแบบนี้ เก๊น่าจะไม่ทันนะครับ เพราะเหรียญเพิ่งจะมาเล่นมาเก๊ตอนนี้ให้เก่าเหมือนในอดีตก็คงจะยาก นะครับ สร้างชาติเหรียญนี้อ่ะพี่เดดวี่ เอาเอาเหรียญไหนเอาเหรียญนี้ฮะถ้าเหรียญนี้เอาห้าร้อยพอ แต่ถ้าเหรียญนี้ขอสามพันพี่เดดวี่ ถ้าเหรียญนี้ขอสามพัน นะครับ เหรียญนี้สามพันครับพี่เดวี่นะถ้าสร้างชาติเหรียญนี้ห้าร้อยอ่ะใครเอาไหนก็ปิดไปอันนี้อันนี้ให้พี่เดวี่นะ นะครับ นะ ผมบอกผมทำมีมีใน YouTube แล้วนะ ว่าวิธีการเริ่ม นะครับหาที่ของพระที่ไม่รู้ที่ อ่ะสำหรับพี่เดดวี่แหมพี่เดดวี่ โอ้โหลายมือจาน สองพันห้าร้อย บาท อ่ะไม่เป็นไรให้พี่เดดวี่ไปพี่เดดวี่เป็นลูกค้าประจำนะ อันนี้ห้าร้อยอ่ะใครเอาเหรียญสร้างชาติห้าร้อย นะครับอยากได้ปิดตาพ่อทาได้ครับ เนี่ยพระเก่าเนี่ยคือ คือหยิบมายังไงก็แท้ครับ ครับพี่วันอ่ะห้าร้อยบาทเรียบร้อย
สนใจสั่งกล้องพันเอ็กซ์คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้